เฟอร์มิโน่เนื้อหอม 6 ทีมใหญ่รุมแย่งตัวร่วมทัพ ก็สำหรับสัญญาปัจจุบันของบ๊อบบี้หรือโรเบโต เฟอร์มิโน่นะครับกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลที่จะหมดลงในหลังจบฤดูกาลนี้ และนักเตะเลือกที่จะไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่และต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งของเขานะครับ ทำให้ล่าสุด จอห์น นิโคล่านักข่าวชื่อดังยืนยันว่าตอนนี้เฟอร์มิโน่กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปหลังมีข้อความเสนอจาก 6 ทีมใหญ่โดย 2 ใน 6 คืออินเตอร์มิลานกับบาร์เซโลนา ยื่นมาให้เขาพิจารณาเพื่อหวังว่าจะเซ็นแบบฟรีเอเจนต์กับกองหน้าชาวบราซิลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับพร้อมกันนี้นิโคล่ายังยืนยันด้วยว่าเฟอร์มิโนยังค้าแข้งในยุโรปต่อไปโดยเขาจะคอยเวลาอีกสัก 2-3 ปีก่อนจะกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดนะครับและยังอยากจะอำลาลิเวอร์พูลด้วยการคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้อีกด้วยนะครับแล้วด้านเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงเตรียมตัดสินใจขายโจเอลมาติปกับคินวี่เคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อต้องการระดมทุนซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมนะครับโดยมีแคนดิเดตที่เขาอยากจะเสริมทัพถึง 9 คนประกอบด้วย ยอสโก กวาดิโอจากแอร์บีไลป์ซิกนะครับแล้วก็เอวานเอนติกา จากไอทอแฟรงก์เฟิร์ตนะครับและยูเลียนทิมเบิร์กจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมและคนนี้ขายไม่ได้เลยที่เป็นแบบแฟนลิเวอร์พูลหมายปองมาเนิ่นนานแล้วก็คือจูดเบลลิงแฮมจากบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ เพิ่งตกรอบยูฟ่าไปโดยการแพ้เชลซี 2-0 สกอร์รวม 2-1 นะครับ แล้วก็เอนซันอันวาเรสจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมแล้วก็อิสมาเอลเบนนาเซอร์จากเอซีมิลานรวมถึงรูเบนเนเวสจากวูฟแฮมตันแล้วก็ ยูริทิลมองจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายก็คือนิโคล่าบาเรล่านะครับก็สำหรับโรเบโต ฟิร์มิโนก็ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งของลิเวอร์พูลนะครับที่อยู่กับทีมนะไม่ว่าจะช่วงฟอร์มตกฟอร์มดีแต่เขาก็คือคนที่หงแดงหรือชาวเดอะคอปรักและ ชื่นชอบอีกคนหนึ่งนะครับถ้าเขาจะจบ ด้วยการคว้าแชมป์อีกสักถ้วยผมว่าก็เป็นการจบที่สวยงามของตำนานดาวยิงทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลนะครับก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณครับ